ไฟว์ ซี ของ Content ที่จะเสกให้คนทำตามที่ท่านต้องการได้ สวัสดีครับ มาพบกับสาระดีๆในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจกับผม ดรหนุ่ย StrategicMan นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะ ก็มีชื่อว่า ไฟว์ ซี นะฮะของ Content ที่จะเสกให้คนทำตามที่ท่านต้องการได้ ตอนนี้ผู้คนหันเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ เมื่อมีการเข้ามาทำธุรกิจมากขึ้นนะแน่นอนสินค้าและบริการที่เหมือนกันเนี่ยย่อมมีการแข่งขันกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ คำถามก็คือแล้วจะทำอย่างไรจึงจะแข่งขันกันได้นะครับ หากเป็นธุรกิจใหญ่ๆก็คงทุ่มโฆษณานะกันน่าดูนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยคงจะยากที่จะไปทำเหมือนธุรกิจใหญ่ๆนะครับ แล้วทางออกของธุรกิจเล็กๆคืออะไรล่ะนะฮะคำตอบก็คือเราก็ต้องใช้การเล่าเรื่องนะฮะหรือว่า storytelling ผ่าน Content Marketing นั่นเอง ผมได้มีโอกาสไปอ่านบทความของชายผู้หนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า Robert W. Bly นะครับ ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า entrepreneur dot com นะฮะ บทความนี้มีชื่อว่า The five C of Content Marketing Copy นะครับ เอาละครับ ผมขอขยายความบทความนี้นะฮะ ว่าไอ้เจ้า ห้า ซี เนี่ย แห่ง Content Marketing มีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูที่ C ตัวแรกเลยนะฮะ C ตัวแรกก็คือ Clear นะครับ Clear ก็คือนัยยะมันก็คือ Content ทุก Content เนี่ยจะต้องมีความชัดเจนนะครับ ชัดเจนอย่างไร ชัดเจนสำหรับคนอ่านนะฮะ คือบางทีเนี่ยเราเขียนคอนเทนต์ได้ชัดเจนมากเลย แต่ชัดเจนในมุมมองของคนเขียน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากในการสื่อสารคอนเทนต์นะฮะ แต่ว่าคนอ่านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลับไม่เข้าใจในสิ่งที่คอนเทนต์กำลังนำเสนอนะครับ คือสาระของคำว่าเคลียร์นี่ก็คือเราต้องการสื่อสารแบบใดเนี่ยผู้อ่านนะเมื่อเมื่อบริโภคข้อมูลฟังนะหรือว่าชมนะก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อสารนะไม่ใช่ว่าสื่อแบบหนึ่งแต่คนรับสารไปเข้าใจอีกแบบหนึ่ง อันนี้ถือว่าไม่เคลียร์นะครับ มีเรื่องเล่านิดนึงนะฮะในสมัยที่ผมยังเป็นยังรับราชการอยู่ในกองทัพเมื่อหลายสิบปีก่อนนะฮะเวลาสื่อสารอะไรเนี่ยเรามีคำพูดที่เตือนใจว่าสั้นกะทัดรัดชัดเจนนะครับ เพราะว่าการสั่งการทางทหารเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คนนะครับ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย สิ่งใดที่สื่อสารออกไปต้องชัดเจนนะฮะ เพราะหากไม่ชัดเจนเนี่ยบอกอย่างไปทำอีกอย่างเนี่ยมันอาจจะหมายถึงชีวิตก็ได้นะฮะ นี่คือตัวอย่างที่ผมนำมาเปรียบเทียบถึงคำว่า clear นะฮะหรือว่าชัดเจนของคอนเทนต์นะครับ มาดู C ตัวที่สองกันบ้าง C ตัวที่สองก็คือ concise ครับ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าต้องกระชับนั่นเองนะครับ คอนเทนต์ของเราเนี่ยนอกจากจะชัดเจนแล้วนะครับ จะต้องกระชับอีกด้วยนะฮะ ท่านลองจินตนาการดูนะครับ หากท่านไปฟังอะไร หรืออ่านอะไรที่ชัดเจนมากเลยนะ แต่การที่จะฟังได้ครบถ้วนต้องใช้เวลานานหรือว่ายืดยาว ยืดยาดนะฮะ เป็นไปได้ที่จะมีคนฟังจบไม่กี่คน จากที่มีคนฟังในจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นหลักร้อยนะครับ นั่นหมายความว่าคอนเทนต์ที่ชัดเจนสุดๆของท่าน ไม่สามารถสื่อสารกับคนทั้งหมดได้ เพราะอะไรนะฮะ ก็เพราะว่ามันไม่กระชับนะฮะ ดังนั้น ดังนั้นนอกจากคอนเทนต์ของท่านจะต้องชัดเจนแล้วนะครับ ก็ต้องกระชับนะใช้เวลาให้สั้นที่สุดในการสื่อสารความชัดเจนนั้น มาดู C ตัวที่สามนะฮะ C ตัวที่สามก็คือ compelling นะครับ หรือว่าคอนเทนต์น่ะต้องมีความน่าสนใจ มีความดึงดูดใจแบบว่าอ่านแล้วโอ้โหว้าวอะไรทำนองนี้นะครับ หากท่านสามารถสร้างคอนเทนต์ของท่านได้อย่างชัดเจนสุดๆ และสรุปความชัดเจนนั้นได้อย่างรวบรัดนะฮะ มันก็ยังไม่เพียงพอครับไอ้ความชัดเจนและความกระชับเนี่ยจะต้องถูกเติมด้วยความน่าสนใจหรือความดึงดูดใจอีกด้วยนะฮะ มันเปรียบได้กับการปรุงอาหารจานเด็ดนะฮะความชัดเจนและความกระชับอาจจะเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ดีที่อร่อย แต่ต้องใส่สีสันความน่ารับประทานนะฮะนี่ก็คือการเพิ่มเติมในเรื่อง C ตัวที่สาม หรือว่าความน่าสนใจนะหรือว่า compelling นั่นเอง ตอกย้ำอีกนิดนึงนะฮะไอ้ความน่าสนใจเนี่ยต้องเป็นความน่าสนใจในมุมมองของผู้อ่านนะฮะหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะไม่ใช่ความน่าสนใจของคนที่สร้างคอนเทนต์นั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ มาดู C ตัวที่สี่นะฮะ C ตัวที่สี่ก็คือ credible นะฮะหรือว่าน่าเชื่อถือ โดยธรรมชาติของผู้คนนั้นนะครับ หากรู้ว่าตนเองกำลังจะถูกขายอะไรบางสิ่งนะฮะผู้คนจะตั้งการ์ดป้องกันตนเองทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าความชัดเจนหรือ clear นะฮะกระชับหรือว่า concise ความน่าสนใจหรือ compelling นะฮะจะดูหมดความหมายไปเลยนะฮะหรือว่าถูกลดความน่าเชื่อถือไปเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะฮะวิธีการเพิ่มความน่าเชื่อถือเนี่ยโดยหลักๆแล้วก็มี สาม วิธีนะครับ วิธีการแรกก็คือการอ้างอิงถึงบุคคลที่สามที่ได้รับการยอมรับในเรื่องนั้นๆนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คืออาศัย branding ของผู้อื่นมาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะฮะหรือการสร้าง testimonial ตัวอย่างของผู้ที่ได้ใช้สิ่งนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือกว่าที่เราจะพูดเองนะครับ วิธีการที่ สอง ก็คือการสร้างแบรนด์นะฮะให้กับผู้สร้างคอนเทนต์เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น personal branding นะหรือว่า product หรือว่า service branding เช่นใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือแม้กระทั่งการตีพิมพ์งานเขียนของตนเองเป็นต้นนะครับ วิธีที่ สาม ก็คือการรับประกันนะฮะก็คือเช่นคืนเงินภายใน เจ็ด วันหากไม่พอใจนะฮะอะไรทำนองนั้น มาดูตัว C นะฮะตัวที่ ห้า ซึ่งสำคัญมากนะฮะตัว C ตัวที่ ห้า นี่ก็คือ call to action นะฮะก็คือสิ่งที่ท่านต้องการให้กลุ่มเป้าหมายทำนะฮะหลังจากดูหรือฟังคอนเทนต์ของท่านนะฮะพูดกันแบบตรงๆมาเลยก็คือ call to action คือผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นจากการสื่อสารคอนเทนต์ที่ชัดเจน กระชับ น่าสนใจและน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของ call to action นะฮะยกตัวอย่างเช่น ดาวน์โหลดฟรี e-book นะลงทะเบียนฟรีสัมมนาเลยนะขอรับ password เพื่อก็ดูคอนเทนต์นะขอเบอร์มือถือซื้อสินค้านี้เลย หรือว่าลงทะเบียนรับข่าวสารกับเรานะฮะอะไรทำนองนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ และนี่ก็คือ ห้า C ที่จะช่วยให้คอนเทนต์ที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายของท่านทำตามที่ท่านต้องการนะครับ หากท่านฟังจาก Facebook นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หากท่านฟังจาก YouTube นะฮะช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วมาพบกับสาระดีๆ ในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจกับผม ดรหนุ่ย StrategicMan นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ